ผู้ชายอย่างเราตอนเสร็จรู้ใช่ไหมครับว่าร่างกายมันจะตอดแบบตุบๆมันคือการกระตุกที่เสียวสุดขีดแต่คุณรู้ใช่ไหมครับว่าผู้หญิงนั้นก็สามารถตอดได้เหมือนกันแต่จะแน่นหรือไม่แน่นขึ้นอยู่กับว่ากล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานนั้นแข็งแรงมากแค่ไหนถ้าอุ้งเชิงกรานอ่อนแรงช่องคลอดก็จะไม่รัดไม่แน่นสาวๆบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำครับว่าตัวเองนั้นกำลังจะเสร็จและนี่คือเหตุผลที่เซ็กส์ไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้สึกแต่เป็นเรื่องของการฝึกด้วยถ้ากล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานเราแข็งแรงก็เท่ากับเพิ่มความรู้สึกตอนมีเพศสัมพันธ์ได้ด้วย Perifit คืออุปกรณ์ช่วยฝึกการขมิบกล้ามเนื้อโดยใส่เข้าไปเชื่อมกับแอปพลิเคชันแล้วฝึกขมิบผ่านเกมเกมจะบอกว่าเราบีบแรงพอไหมขมิบถูกจังหวะไหมเพราะบางทีปัญหาไม่ได้มาจากลีลาหรือเซ็กที่แย่แค่ร่างกายยังไม่พร้อมถ้าเข้าใจร่างกายตัวเองมากขึ้นก็จะเข้าใจความรู้สึกนั้นชัดขึ้น Perifit ไม่ใช่ของเล่นแต่คือเครื่องมือทางการแพทย์ที่ช่วยในการฝึกกล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานของผู้หญิงได้ดีขึ้นไม่ต้องรอใครเข้าใจขอแค่เริ่มจากการเข้าใจร่างกายตัวเองก่อนก็ได้เพียงสั่งซื้อแล้วบอกว่ามาจากช่องทางเพศสุภาพลดทันที200 บาท